ตอนนี้มีการถกเถียง เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันอย่างกว้างขวาง ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะสำเร็จ ในสมัยรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการเมืองไทยยังแบ่งออกเป็นสองขั้วการเมืองอยู่ นั่นก็คือขั้วอนุรักษ์นิยม กับขั้วที่เรียกตัวเองว่า ฝ่ายประชาธิปไตย สู้กันมา แล้วก็มีการรณรงค์ ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ได้ เพราะถือว่าเป็นมรดกของคอสช.ในขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็ต่อต้านการแก้ไขอย่างเต็มที่ครับ ในฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็มีพรรคการเมือง ที่ร่วมรัฐบาลมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ หรือที่ หลายฝ่ายเรียกกันว่าเป็นการสืบอำนาจ คอสช.ผ่านพรรคการเมือง แล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลกัน ในขณะที่ฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยก็มีพรรคเพื่อไทย กับพรรค อนาคตใหม่ หรือก้าวไกลหรือประชาชนในปัจจุบัน จับมือกัน รณรงค์ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ได้ พยายามที่จะผลักดันให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีสสรขึ้นมา แต่หลังจากการเลือกตั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยก็ได้กระโดดข้ามขั้ว ตบัดสัตว์ไปจับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วก็บริหารประเทศ ก็เลยทำให้แนวความคิด การที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศ ตั้งแต่สมัยเป็นฝ่ายค้าน ก็ลดเพดานลง เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ หรือว่ามีอุปสรรค ที่จะก่อให้เกิด ความล้มเหลวในการแก้ไข ก็น่าจะมาจากเหตุผลหกประการนี้ครับ คือหนึ่ง พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ไม่เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของ พรรคเพื่อไทยเป็นไปในลักษณะขอไปที อย่าให้สังคมด่า ว่าหาเสียงแล้ว บอกประกาศเป็นรัฐบาลจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทันที แต่ว่าเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วก็ไม่ได้แก้ไข และก็พยายามที่อธิบายว่าได้ทำถึงที่สุดแล้วครับ สองครับ พรรคร่วมรัฐบาล ที่มาจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่ง พยายามที่จะ ดำรง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไว้ พันพยายามที่จะขัดขวาง การแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเต็มที่เพราะเชื่อว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี้ เอื้อประโยชน์ ให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย มากที่สุดครับ สาม พรรคเพื่อไทยลดเพดาน การแก้ไขรัฐธรรมนูญลง อย่างเห็นได้ชัด ก่อนมาเป็นรัฐบาลก็บอกว่าแก้ทั้งฉบับ พอเป็นรัฐบาลแล้วก็บอกว่า ยกร่างใหม่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง ซึ่งต่อไปก็อาจจะ ลดไปถึงการแก้ รายมาตราก็ได้ครับ สี่ครับพรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว ที่มีจุดยืนชัดเจนในการต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้สำเร็จ แต่ว่าพรรคประชาชนขาดแนวร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวร่วมในสภาผู้แทนราษฎรและก็ในสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นไปได้ยาก ถ้าขาดแนวร่วมในรัฐสภาการผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โอกาส แทบจะไม่มี จะมีเฉพาะ แนวร่วม ภาคประชาชนอยู่นอกสภา ก็ไม่สามารถที่จะช่วย การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ห้าครับ รัฐบาลภายใต้การนำ ของพรรคเพื่อไทย ต้องการที่จะประนีประนอม อำนาจ กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะรู้อยู่ว่า ถ้าแตกหักกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเมื่อไหร่รัฐบาลก็ ล่ม ไปไม่ได้ พรรคเพื่อไทยก็อยากที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป ก็ต้องยอมทุกอย่างประนีประนอม เพื่อให้รัฐบาลชุดนี้ไปได้และก็อยู่ครบเทอมครับ หกครับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มั่นใจและก็ไม่ไว้วางใจ การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถ้าหากว่ามีการ เปิดให้ มีการแก้ไขโดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ก็อาจจะลุกลามไปถึงการแก้ไขทั้งฉบับ และก็รื้อโครงสร้างของสังคม ซึ่งเป็นประเด็นที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยกลัวมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพ ว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยกำลังเล่นละคร จับมือกับ พรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยม โดดเดี่ยว พรรคประชาชน และก็ทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ทางการเมือง และก็เป็นรัฐบาลต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ครับ